ฉันเป็นคนวันๆแน่นอนว่าคนวันๆสวัสดิการต้องเลิศมีมินิมาร์ทแต่ว่า หายไปแล้วประมาณ 80%นะคะ มีของอร่อยที่ดีต่อสุขภาพให้กิน
อร่อยมากเลยครับ
มีสกินแคร์ที่สารสกัดเลิศแบบ One Skin Lab ให้ใช้ มีอุปกรณ์ที่ support การทำงานแบบ Logitech ทำงานกี่ชั่วโมงเนี่ยก็ลุย สวัสดิการเลิศขนาดนี้เนี่ย ใครๆก็อยากจะเป็นคนวันๆปะจริงไหม ไปดู โอเค เรามาดูโต๊ะออฟฟิศคนวันๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เออ โชว์หน่อยได้ไหมว่าบนโต๊ะมีอะไรบ้างที่เป็นแบบ favorite item
hand cream เนาะเราอยู่ห้องแอร์
ทำไมต้องแบบ Christian Dior เลยเหรอ
ดัจจริตไง มันเป็น inner แต่ว่าที่ขาดไม่ได้ เราก็ต้องมีเคส iPad ที่ทำให้เราทำงานได้คล่องคือตัวนี้เลย
อ่ะ
Flip Folio ไงล่ะ
อะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ
Flip Folio
เออ โอเค
เราว่ามันทำให้การทำงานมันแบบง่ายขึ้นองศาในการมองเนี่ยมันทำให้เราแบบเห็นจอได้ชัดเจน
งาน productive ขึ้นเลย
ถูกต้อง
อยากมาทำงานออฟฟิศทุกวัน
ใช่ค่ะ
คนต่อไป สีม่วงก่อนเลยนี่คืออะไรเนี่ย
สีม่วงนะคะ เป็นสีมงคลของอะไรรู้ไหม
ของอะไรคะ
Logitech ค่ะ
Logitech อีกแล้วเหรอ
มีที่รองแล้วก็ต้องมีเมาส์ด้วยนะคะ เมาส์จาก Logitech เหมือนกัน
มันแบบปรึ๊บเลยปะ
ปึ๊บคือนี่เลยค่ะปึ๊บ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 เราก็ต้องมีกระเป๋าคู่ใจเนาะปึ๊บแล้วก็ปึ้งโซะ
อ่ะแล้วงานเสร็จยัง
งานอาจจะยังนะคะ
ขอถามหน่อยว่ามีอะไรบนโต๊ะออฟฟิศบ้าง
iPad หูฟังแบบเวลาฟังเพลงไปนั่งคิดงานไปเคส iPad ตัวนี้มีแบบทั้งตัวคีย์บอร์ดทั้งแบบมันก็ปรับตั้งตามองศาสายตาของเราได้มันก็เก็บง่ายแบบเราแค่ปิด แปะเข้าไปแค่นี้
ปรึ๊บปรึ๊บ ต่อมาที่เจ๊ใหญ่ของเราสวัสดีค่ะเป็นยังไงทำงานที่นี่แบบว่าเครียดไหมคะ
สวัสดีค่ะ นั่งตีก่อน ไม่เครียดเลย
เฮ้ยแต่ว่าโต๊ะพี่นุ้ยน่ารักมาก มีอะไรบ้างนี่คืออะไรอ่ะ
กระติกน้ำแล้วก็ว่างๆแล้วก็นี่เลยแล้วก็นี่ได้ด้วย อย่างเงี้ย
เออน่ารักอ่ะ <laughs> มีอะไรอีกครับ
สิ่งนี้นะคะ LiftVertical จาก Logitech ว่าอันนี้เนี่ยนอกจากมันจะน่ารักแล้วอะมันแบบมันสบายมือ
โอเคต่อมามาดูโต๊ะฟังกันบ้างฟังนี่ครบ2โต๊ะเลยเพราะว่าอันนึงจะเป็น PC แล้วก็ไว้จดนู่นนี่ใดๆนะนี่แบบว่าเหมือนกันเหมือนกับทุกคนก็คือทั้ง Wave Key แล้วก็ตัว Vertical Lift ก็คือเป็นอะไรที่แบบมันน่ารักมากมันเข้าคู่กันมาก
ซึ่งพอพูดถึง item ลูกรักก็คือเมาส์ตัวนี้บอกเลยว่า
ใช้อยู่แล้วใช้ประจำเพราะว่ามันแบบสวมเข้ากับมือเราพอดีแบบรูปมันเป็นเมาส์แนวตั้งที่จับสบายแล้วรูปทรงเขาเนี่ยก็ดีไซน์มาให้ใช้ง่ายเหมาะกับสรีระมือคน ซึ่งเวลาจับเมาส์ทำงานนานๆเนี่ยก็ชิลเพราะว่าปวดข้อมือลดลงนะคะแล้วก็ยังรู้สึกสบายขึ้นด้วย อีกอันนึงนะคะที่เป็น favorite item ก็เราก็จะใช้คีย์บอร์ดซึ่งนอกจากดีไซน์ที่มันเลิศแล้วเนี่ยเราชอบที่ระยะกดมันกำลังดี มีที่วางข้อมือ feel เหมือนแบบเวลาเราไปร้านทำเล็บแล้วมีเบาะรองข้อมือทุกคนพิมพ์งานตอบแชทเยอะๆอะไรเงี้ยคือแบบไม่เมื่อยไม่ล็อกเลยว่า item ที่มีความสบายสุดๆในชีวิตนะคะนี้ทุกคนออฟฟิศทัวร์ครั้งแรกนะไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนซึ่งจริงๆอะที่ทำงานก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราใช้เวลามากไม่แพ้กับการนอนหรืออยู่บ้านเลยเพราะฉะนั้นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ถ้าสมมติว่าทำให้เราทำงานได้ดีมากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการลงทุนแหละเนี่ยเราก็เลยแบบ
ประมาณ
Logitech มาให้ทุกคนใช้หมดเลยอย่างที่หลายๆคนบอกคือมันทำให้แบบทำงานได้นานมากขึ้นไม่ค่อยเมื่อยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดว่าเป็น LiftVertical Mouse อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะช่วยได้แล้วก็ทำให้ทำงานได้happy มากขึ้นไม่มากก็น้อยค่ะ